Girls Like You ครับ
ก็ ไหนๆเรามาถึงปี 2025 แล้วเนาะ
ครับผม
เราคิดว่าปีนี้เนี่ย เรา เป็นสองคนที่โตขึ้นแล้วเนาะ
อ่า อ่าเพราะ
มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มีแฟนๆที่มาดูพวกเรามากขึ้น
ใช่
แล้วก็มีบางคนเนี่ยที่ผมรู้สึกว่า เขาอาจจะ ต้องการการอบรมจากพวกเราสักนิดหนึ่ง
อ่า ด้วยความที่พวกเราโตขึ้นพวกเราก็เลยอยากจะเลือกเพลงที่มีความหมายโตขึ้นเหมือนกัน แต่เมื่อปีก่อนผมเห็นคุณแบบ โชว์นะ collab อ่ะ
โชว์ collab อะไรครับผม
เออเดี๋ยวนี้ฮอตนะครับเดี๋ยวนี้ฮอต
เดี๋ยวนี้ฮอตทำไมครับผม
ฮอตสุด
อ๋อ แล้วมันทำไมอะครับผม
ๆโอ้โหรูปล้านไลค์เลยอ่ะ
อ๋อ
เออ
เรูปอะไรครับวันนี้ไม่ค่อยรู้เลยครับว่ารูปอะไร
โอ้ยเนี่ยมีพยานคือทั้ง Impact
<laughs> ก็คิดว่าเราสองคนโตขึ้นแล้ว
ครับผม
แล้วก็คิดว่าอุ้ย คือไม่อยากจะอวดอะไรมากแต่ว่า หุ่นคุณเนี่ยมันก็พอใช้ได้อยู่เหมือนกัน
นานๆโชว์ทีนานๆโชว์ที
ก็เลยคิดว่าโอเคอยากจะโชว์อะไรที่มันมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนิดนึง่
ใช คือ2 ปีก่อนเนี่ยพวกเราแยกกันในการโชว์ part นี้
อ่าใช่
แต่ปีนี้ไหนๆก็ไหนๆเราก็เลยแบบเลือกมาโชว์ด้วยกันซะเลย
ครับผมซึ่งผมรู้นะแล้วผมเห็นสีหน้าของหลายๆคนอยู่นะมีบางคนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะอยากได้เข็มขัดจากผมมาตีพวกลูกอะ ถูกไหมน่าจะมีบางคนเขียนลงไปใน Twitter แล้วว่าแบบเอ้ย ปอนด์ภูวินตอนนี้ลูกหมาหมีน่าตีจังเลย
ว้ายตายแล้ว ระวังใจสลายนะมัมหมีในอดีตทั้งหลาย
<laughs> ไม่เหลือแล้วมั้งหลังจากวันนี้
ไม่น่าเหลือแล้ววันเนี้ยประกาศสักดาเลยอะ
แล้วก็อีกอย่างคือนอกจากที่เราคิดว่าเราโตขึ้นแล้ว
ครับผม
ผมว่าอยากกลับมาเต้นกับคุณอีกครั้ง
ครับผมใช่ ก็คือเรามีการคุยกันนานแล้วแหละในเรื่องเพลงอย่างที่บอกไป
เดี๋ยวนี้ ใช่แล้วก็เห็นว่าเดี๋ยวนี้แบบคุณไปเป็นแบบศิลปินกลุ่มบอยแบนด์แล้วไง
อ๋อ ครับโอ้ยผมก็ตามคุณไปไงคุณนำไปก่อนแล้ว
ศิลปินเดี่ยวไรเซอร์แบบผมมันไม่มีปัญญาไปเต้นคู่กับศิลปินจัสเปอร์หรอก
โอ้โห ไม่จริงไม่จริงไม่จริง ทุกคน ภูวินเต้นเก่งขึ้นไหมฮะ ใครคิดว่าภูวินเต้นเก่งขึ้นขอเสียงหน่อยได้ไหม เห็นไหมเมื่อกี้ผมแอบมองอยู่คือเซลจัดอะ
เอ๊ะ อย่านะอย่านะ
อย่านะเลยอ่ะ
ผมจะเขียนอะไรกันต่อในทวิตกันอย่าแล้วนะ
เออ
อ่ะแต่ว่าวันนี้ไม่ได้มีแค่เราไม่ได้มีแค่เราสองคน
ครับ
เหนื่อย
เหนื่อย
ช่วงเมื่อกี้เหนื่อยอยู่
จะจัดเต็มมากๆใช่
ครับผม ก็ไม่ได้มีแค่เราสองคน ยังมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอีก